Chainsaw Man The Movie Reze Arc ผมจะไม่พูดว่านี่คือ arc ที่ดีที่สุด เพราะแต่ละคนมันก็ชอบอะไรไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบ arc นี้ หรือบางคนอาจจะชอบ arc ของอาสามากกว่า แต่สิ่งที่ยืนยันได้และทุกคนเห็นพร้อมต้องกันคือ movie นี้แม่งโคตรสนุก แมปป้าได้ใช้เวลาเพียงร้อยนาทีในการนำเสนอตัวละครเลเซ่ ซึ่ง ร้อย นาทีนะครับ ปกติไม่พอแน่ๆ มึงแค่แนะนำตัวละครให้คนอินก็หมดไป ยี่สิบ นาทีแล้วลูกพี่ แต่ต้องยอมรับครับว่าเขาทำออกมาได้ครบถ้วนจริงๆ ฉากสำคัญทุกฉากช่วยเสริมมังงะในส่วนที่ผมงงได้ดีมาก คือลายเส้นเชนซอว์แมนเนี่ยพูดตรงๆว่าฉากแอคชั่นเห็นแล้วงงชิหายเลย แต่เขาทำให้มันเคลียร์ในส่วนนั้นด้วยแอนิเมชันได้ very good ครับ ทุก element มันดีไปหมด ไม่ว่าจะงานภาพ โทนสี เอฟเฟกต์ ซี จี หรืออะไรต่างๆ ที่มันควรจะมีในเรเซ่ arc มันครบทุกอย่างจริงๆ โดยเฉพาะฉากควบฉลามเนี่ยไอเชี่ยโคตรเท่ในส่วนของหนังครับผมแทบไม่มีคำติเลย แต่ที่ผมต้องลบคะแนนและแอบผิดหวังอยู่บ้างก็คือ เรื่องนี้มันเรทสิบห้า ไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมบนหัวผมแม่งมีเด็ก สิบเอ็ด สิบสอง อยู่วะ และคุยกันไม่หยุด คือกูจะมาดูหนังครับ ขอร้อง มันเลยทำให้ผมให้คะแนนเรื่องนี้ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ และถ้าไม่มีเด็กบนหัวมันจะได้ แปด เต็ม สิบ แต่ถ้าผมได้ไปดูใน IMAX มันจะได้ เก้า เต็ม สิบ ครับ คือกูบ้านนอก แถวบ้านไม่มี IMAX ต้องทำใจนิดนึง ตัวหนังไม่มีปัญหาครับ ยิ่งถ้าคุณหนีไปดูระบบ IMAX ก็จะเพิ่มอรรถรสและก็เพิ่มโอกาสที่จะหนีไอ้เด็กพวกนี้ด้วยครับ สนุกมากจริงๆ และผมคิดว่าทุกคนควรได้ดูมันในโรงตอนนี้เลย